สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเที่ยววัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เก็บภาพบรรยากาศภายในวัดมาฝากมาต้อนพี่น้องนะคะ ตามมาเลยค่ะ อันนี้ก็คือพระวิหารหลวงนะคะ วิหารหลวงจะอยู่ด้านหน้าทางเข้าวัดเลยนะคะ ก็จะมีรูปปั้นหลวงพ่อทันใจอยู่ด้านหน้า อันนี้ก็จะเป็นหอไตรนะคะ หอไตรแล้วก็มาหอวิหารข้างในวิหารนะคะ มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่เนาะค่ะให้ ประชาชนเข้าไปกราบไหว้นะคะ ก็จะมีทั้งนักท่องเที่ยวประชาชนคนทั่วไป และมีพระภิกษุสงฆ์เนาะค่ะ หลายรูปอยู่นะคะ อันนี้เป็นคุณลูกเป็นคุณพ่อนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ ที่เข้าไปกราบไหว้สักการะบูชาหลวงพ่อ ข้างในเนาะ พระพุทธรูปด้านในนะคะ ออกมาด้านนอกก็จะเป็น ร้านค้าร้านขายอยู่ริมถนนภายในวัดนะคะ อันนี้ก็ตีฆ้องตีระฆัง นะคะ แล้วก็ไปค่ะ เนี่ยเลาะของขายพร้อมนอกจากแต่ว่าจะไป สักการะบูชามหาธาตุเจดีย์นะคะ ที่เห็นอยู่นี่คือ วิหารลายคำเนาะค่ะ อันนี้เป็นโบสถ์นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น พระธาตุนะคะ เจดีย์มหาธาตุเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปกราบไหว้ พระอุโบสถนะคะ ด้านในก็จะมีพระพุทธรูปให้เราไปกราบไหว้นะคะ ด้านในของพระอุโบสถนะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปเนาะค่ะ ประดิษฐานไว้ให้นักท่องเที่ยวประชาชน คนทั่วไปเนาะค่ะ ผู้ที่มา เที่ยวชมได้กราบไหว้นะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะไป พระวิหารลายคำนะคะ อันนี้คือพระวิหารลายคำตั้งอยู่ระหว่าง พระเจดีย์ธาตุนะคะ พระเจดีย์ธาตุอยู่ตรงกลางเด้อค่ะ ระหว่างหอ พระอุโบสถกับวิหารลายคำนะคะ อันนี้คือด้านในของพระวิหารลายคำเนาะ ตกแต่ง เขาเรียกว่าอะไร เป็นศิลปะแบบ ล้านนา ชาวเชียงใหม่เนาะค่ะพี่น้อง ว่ากันว่าผู้ที่เกิดปีมะโรงงูใหญ่ ได้ไปกราบไหว้สักการะบูชาจะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตยิ่งนะคะ เป็นบุญหลายนะคะ ที่ได้มากราบไหว้สักการะบูชา พระมหาเจดีย์ธาตุ วัดพระสิงห์วรมหาวิหารแห่งนี้นะคะ สาธุ สาธุ สาธุ